ครับสวัสดีครับผมนายสมศักดิ์บุญเรือนครัวเรือนต้นแบบโคกหนองนาโมเดล พัฒนาชุมชน ครับหมู่ 1ตำบลหนองบัวอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครครับ
ชาวสวนชาวไร่ จำสุด
ที่เราเป็นสวนปกติทั่วไปเพราะสวนนี้เบิกมา50กว่าปีแล้วใช้คนเบิก ก็ปลูกผักปลูกผลไม้ทั่วไปครั้งสุดท้ายนี่คือปลูกแก้วมังกร จนมาเข้าโครงการโคกหนองนาโมเดล แมคโครเข้ามาปรับพื้นที่ขุดเป็นพื้นที่ขุดเป็นไร่นาสวนผสมมีบ่อขนาดใหญ่หนองนี่1 ไร่ พอได้หนองมาแล้วเราก็ปรับพื้นที่โดยการเพาะจุลินทรีย์15 วันในน้ำนี้มีแหล่งอาหารมากมายจนมีแพลงก์ตอน เป็นสีฟ้าสีเขียว เราก็ปล่อยปลาได้ ปลูกต้นไม้ปลูกไปเรื่อยปลูกผิดปลูกถูกเราก็พยายามปลูก เวลาเนี้ยโคกหนองนาเราก็ปรับเป็นไม้หลางหลาก ทั้งไม้พืชผัก ผลไม้ทุกอย่างนี้เราได้เต็มที่เกือบ 100% แล้วครับ
มาใช้ไม่สับสน ในโคกหนอง
วันนี้ผมจะพาท่านชมโคกหนองนาโมเดลครับ
โคกปลูกไม้ห้าระดับ ไม้สูงไม้กลางสลับไม้ต่ำไม้เตี้ยไม้ใต้ดินแม้หนองน้ำยังเป็นที่ทำกินกุ้งหอยปูปลา
อันนี้เป็นผักพืชผักอันนี้คือชมจันทร์ เป็นผักชนิดหนึ่งเป็นสมุนไพรด้วย และข้างล่างก็เป็นคะน้า แล้วก็มาถัดอีกหน่อยก็เป็นไม้หัว ถัดมาอีกหน่อยก็เป็นข้าวเป็นนาข้าว แล้วก็มี ไม้ใต้ดิน ไม้ที่ใต้ดินคือหัว ไม้ คะน้าคือไม้บนดิน เรารดน้ำกระถาง แต่เราปลูกต้นไม้อยู่ใต้กระถาง ไม้ในกระถางดั้งเดิมเราไม่เสียเวลาเราได้บวก1ไปเลยได้ทันทีเลย มันแต่ละเบอร์เนี่ย เขากินสารอาหารไม่เหมือนกัน เขามีกรดมีด่างมีความเค็มความเปรี้ยวของพื้นดินมันพวกนี้เขาจะเก็บคุณสมบัติ เขา บำรุงดิน ให้คงสภาพกลางๆนี้เราปลูกไม้ใหญ่ได้ ไม้ใหญ่ไม้ผล เรื่องข้าวเราอันนี้เป็นแปลงทดลองเพราะกตก.เราแปลงทดลองนี่คือข้าวในกระถางเนี่ยเราสามารถที่เก็บเมล็ดพันธุ์ กิ่งกระปลูกตัวนี้เพื่อคัดหาสายพันธุ์ แล้วตอนนี้เริ่มเห็น 50% แล้ว ตอนนี้ข้าวนี่ดำมา120 วัน เริ่มออกยวงที่ขาดหายเมล็ดขาดหายนี่คือนกมากินโดยธรรมชาติ ไม่ต้องไปทำร้ายนกคือกางมุ้งให้นกอยู่ส่วนนกเราอยู่ส่วนเรา นานี่เราไม่ได้นาอย่างเดียวเราได้อานิสงส์จากผักต้นนี้คือผักบุ้งเย็นตาโฟ เราสามารถเก็บได้ทุกวัน ที่รอข้าว เราสามารถ เก็บผักบุ้งเนี่ยมาทานมาจำหน่ายจ่ายแจกได้ ปุ๋ยของเราทำกันเองใบไม้ส่วนใหญ่เราก็เก็บ รวบรวมพอรวบรวมมาเสร็จแล้วนี้มาเพื่อบำรุงดินให้แร่สารอาหารเพราะว่าใบไม้แต่ละใบเนี่ย คุณสมบัติไม่เหมือนกัน แล้วก็ส่วนประกอบที่เรามาเสริมคือเราเลี้ยงไก่ไข่ เราก็ใช้มูลไก่เนี่ยหรือว่าขี้ไก่เนี่ย มาผสมในนี้ นานๆเข้า3 เดือน6 เดือนก็จะเป็นปุ๋ยบำรุงดินโดยสมบูรณ์แบบถ้าจริงๆอ่ะ30 วันเราก็ไปใช้ได้ เริ่มใช้ได้อันนี้พอใช้ได้เราก็คุย แต่ถ้าจะให้เร็วเราต้องกลับ15 วันกลับ15 วันกลับ เอาข้างล่างขึ้นข้างบนโดนข้างลงล่าง ให้ปุ๋ยนี่มีคุณภาพสูงครับ ไก่นี่54 ตัวตอนนี้เลี้ยงเนี่ยผม ต้องค้นคว้าว่าทิศทางเป็นยังไงทำยังไงให้เขาไข่ทุกวันเปอร์เซ็นต์ไข่ให้มากที่สุดแล้วไข่อารมณ์ดีด้วยผมก็เอาวิทยุมาเปิดให้เปิดฟังกันทั้งวันเลย เขาอารมณ์ดีแล้วก็ขุนให้อ้วนแล้วเขาไข่มาเต็มที่เมื่อวานนี้49 ใบ บ่อปลานี้ก็คือ1ไร่นี้มีปลาอยู่3 ชนิด ปลาตะเพียนปลานิลปลาเนื้ออ่อนแล้วก็เลือกสายใหญ่ขึ้นมาทานได้อาหารที่เลี้ยงก็มีอาหารพวกผักบุ้ง ต้นหญ้าแล้วก็อาหาร เม็ดตอนนี้ใช้พลังงานโซลาร์เซลล์หรือว่า พลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยมาเพื่อเอาน้ำขึ้นมาลดน้ำต้นไม้แล้วก็บำบัดน้ำแล้วก็สร้างความเย็นให้กับไก่ ครับตัวนี้เราประหยัดพลังงานแล้วก็ ประหยัดรายจ่ายไปด้วย ได้ทั้งคุณภาพได้ทั้งสิ่งแวดล้อมด้วยครับ
พิชิต ความยากจน
ผมขอขอบคุณโครงการพัฒนาชุมชนที่ให้โครงการดีๆแบบนี้ครับ
น้อมนำมาใช้ไม่สับสน ในโคกหนองนาโมเดล ที่โคกปลูกไม้ ระดับ ไม้สูงไม้กลางสลับไม้ต่ำไม้เตี้ย